สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสวนให้ดูนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ที่ไม่ได้อัพคลิปเพราะว่าโดนงูกัดนะครับ แล้วก็รักษาตัวอยู่นะครับ ก็เพิ่งได้กลับมานะครับ ก็ ลองมาทำ คลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสวนไปถึงไหนแล้วนะครับ กลับมาก็เจอลูกสาเกก็ออกลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ปลูกแค่2ปีนะครับ ก็ได้ผลเรียบร้อยแล้ว ก็ชื่นใจครับ กลับมาแล้วก็เห็นผลผลิตนะครับ ทีนี้เราก็เดินมาดูฝั่งหน้าบ้านกันนะครับ ฝั่งหน้าบ้านตัวต่อนะครับ2รังนะครับ รังหนึ่งจะอยู่ที่ สะเดานะครับ โคนสะเดาเนาะ อีกรังหนึ่งจะอยู่ที่หน้าบ้านของเราเลย จะเป็นรังที่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เขาก็จะมายึดบ้านของเราไปนะครับ พี่สาวผมนะครับ เห็นบ้านรกนะครับ เขาก็มาถางให้เนาะ ถางพอดีว่าเขาไม่รู้ว่าต่ออยู่ตรงนี้ก็โดนไปเป็น10แม่นะครับ10ตัว ก็เข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็น รังต่อนะครับที่มายึดบ้านเราไปนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายนะครับ เพราะพี่ก็โดนต่อยไปเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็จะพามาดูสวนฝรั่งกิมจูกันบ้างนะครับ ซึ่งเพิ่งปลูกไปนะครับ แต่เรายังไม่ได้ทำหญ้านะครับ ก็ติดผลให้เรากินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็เก็บ เอามากินก่อนนะครับ ต่อไปจะพาเพื่อนๆมาดูโซนป่าหวายกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นหญ้าอิสราเอลนะครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลที่เรานำมาปลูกไว้นะครับ ก็จะขึ้นเต็มเลยนะครับ ก็จะค่อนข้างรกเพราะว่าคน ไม่ได้อยู่นะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นต้นหวายไหมครับ ถึงเราจะไม่ได้ทำหญ้านะครับ แต่เขาก็เจริญเติบโตของเขาเองนะครับ ก็ต้นกำลังสูงนะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกไปนะครับ ส่วนนี้เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมาก เราให้ธรรมชาติดูแลกันเอง ให้หญ้าดูแล พืชพันธุ์ของเรา แล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยต้นสวยมากนะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งลงไป ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อใครที่ หมดกำลังใจท้อแท้นะครับ ก็ ดู การทำเกษตรไปเรื่อยๆ ผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนก็เป็นห่วงนะครับ ไม่อยากให้มาทำเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับ ตอนกลางคืนก็อยู่คนเดียว เวลาฟ้าผ่านะครับ ก็น่ากลัวมาก ต้นไม้ที่นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะ มันก็ ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ รวมทั้งสัตว์มีพิษต่างๆ นี่ผมโดนกัดไปประมาณ 20 กว่ารอบแล้วนะครับ ก็ มีทั้งตะขาบต่อ มีทั้ง แมงป่อง มีทั้งโอ้โหสารพัดพิษแมลงภู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็โดนกัดไปนะครับ เขาก็ ไม่อยากให้อยู่นะครับ เพราะว่ามันอันตรายเกินไปในการ ใช้ชีวิตนะครับ แต่ผมก็ ตอนที่ผมโดนงูกัด 50% เนี่ยผมก็ คิด ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงกับชีวิตดี ทำไมมันเป็นแบบนี้ก็ หรือว่าเรายังเดินมาไม่ถูกทาง นะครับ ก็ แต่เสียงเดียวคำตอบเดียวที่อยู่ในหัวใจก็คือ ผมรักการทำเกษตรนะครับ ผมก็จะดำเนินการต่อทำไปจนกว่า นั่นแหละครับ ชีวิตผมจะหาไม่นั่นแหละครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโซนใหม่กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงที่ตายไปแล้วนะครับ ด้วย เอลนิโญเนาะ ความร้อนมัน รุนแรงมาก แต่เมื่อฝนตกนะครับ เขาก็กลับมา ตัวนี้เป็น แคฝอยนะครับ แถวบ้านผมเรียกแคฝอย ก็ปลูกไว้รับประทาน อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ ที่ เราปลูกกับข่าร่วมกันกับข่าเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในการ ทำให้ดินเย็นนะครับ ข่า ต้นนี้ก็จะเป็นมะรุมนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นพันธุ์เกษตรที่ฝักใหญ่มากนะครับ สองฝักเท่าแขนเลยนะครับ ต้นนี้ นี่ครับก็จะมี มะละกอนะครับ มะละกอสวนมะละกอของเราก็จะมีอีกสวนหนึ่งนะครับ มะม่วงนะครับ เราก็ปลูกแบบผสมผสานเลยนะครับ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะครับ ก็ จะมีหลายๆชนิดนะครับ พืชหลายๆพันธุ์นะครับ นี่ก็รวมๆกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นมะนาวนะครับ โซนนี้ ก็จะปลูกรวมกันหมดนะครับ มะยมนะครับ ก็จะมี จริงๆปลูก เยอะมากนะครับ ผมปลูกเยอะมาก มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ต้นเมื่อกี้ก็จะมีใบเตยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใบเตยสวยงามมากนะครับ ก็เอาไว้กินดับกระหายนะครับ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ที่เป็นต้นขวามือนี้ครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่ตายไปเป็นต้นมะปรางนะครับ ก็เกิดเอลนิโญนะครับ ก็ ทำให้เขาสูญเสียน้ำ มะละกอที่นี่ดกมากนะครับ จริงๆก็มันมีอีกสวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ว่างๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันนี้พาเดินชม สวน ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นต้นอะไรนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น กระท้อนหรือไม่ก็มะตูมนะครับ 2 ชนิดนี้แหละ แต่คิดว่าน่าจะเป็นกระท้อนมากกว่านะครับ นี่โซนนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำของเรา เปิดปุ๊บก็จะมีน้ำ นะครับ ในการรด ในสวนออกมาเต็มเลยนะครับ นี่ต้นยอนะครับ เนี่ยจะเป็นต้นยอครับ เนี่ยมะพร้าวก็ปลูกค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ตัวตุ่นเขาก็กินของเราไปเยอะแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาผ้าอะไรมาพันไว้นะครับ มะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงนี่น่าจะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทุกสายพันธุ์เลยที่ผมลงไว้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นมะม่วง อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ จอมทอง เพชรบุรีนะครับ กล้วยหอมจอมทองเพชรบุรีนะครับ นี่ก็จะเป็น หมากเม่านะครับ แถวบ้านผมเรียกหมากเม่านะครับ ภาค กลางผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นนมสาวนะครับ ต้นนมสาวนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น สะเดาบาเลนนะครับ อันนี้ก็กินกับลาบกับต้ม อร่อยมากนะครับ ถัดมาก็จะเป็นขนุนนะครับ ที่เราปลูกผสมผสาน ด้านล่างที่เพื่อนๆเห็นนั้นจะเป็นนาข้าวนะครับ นาข้าวที่เราทำ นี่อะไร อ๋อ ต้นมะม่วงครับ มะม่วงที่เรา ปลูกไว้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ เราปลูกไว้รับประทานเองเนาะ นี่ต้นนี้ก็โตแล้วแป๊บเดียวนะครับ มะม่วง ถ้าเขาได้โตแล้วเขาจะโตเร็วมากนะครับ แต่ถ้าเขายังไม่โตเนี่ยต้นมันจะเล็ก แต่พอขึ้นอีกระดับหนึ่งมันก็จะ ขึ้นไปเลยนะครับผม นี่เราก็เดิน เรื่อยๆ จริงๆตรงนี้ต้องทำให้สะอาดนะครับ ตรงนี้เพราะว่า เดี๋ยวงูเดี๋ยวอะไรเขาจะมาอยู่ แต่ว่าเรา เนื่องจาก ตอนนี้เราน้ำมันไหลผ่านนะครับ ผมก็เลย ปล่อยให้ต้นไม้มันขึ้น ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นนะครับ นี่มะเขือพวง มะเขือพวงนี่ดกมากนะครับ เยอะมาก มีเป็นร้อยๆต้นนะครับที่สวน แล้วก็มีนี่ครับผม กล้วยหอมจอมทองเราจะได้กินกล้วยหอมจอมทองกันแล้วนะครับผม ติดลูกเรียบร้อย เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดานะครับ ที่ผม ลองมาสางๆต้นมันออกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดูแลเลยเนี่ย ก็กำลังจะสวยนะครับผม จริงๆสวนเราเยอะมากนะครับ ถ้าจะพาชมนี่น่าจะ 2-3 วัน <laughs> น่าจะมีได้นะครับ นี่กล้วยของเราก็ดกมากครับ ก็เริ่มมีสวนกล้วยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต้นกล้วย ต้นขนุนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นขนุนนะครับ ปลูกแค่2ปี 2 ปีกว่าๆเองนะครับ ก็ต้นใหญ่มากแล้วนะครับ ปีหน้าน่าจะติดลูก เนี่ย แป๊บเดียว อันนี้ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่บอกว่าปลูกด้วยเมล็ดจะได้กินช้านะครับ จริงๆแล้วเขาโตเร็วมากเลยนะครับ เขา ค่อนข้างที่จะโตเร็ว ในช่วงแรกจะโตช้านะครับ แต่ว่าปีที่3เนี่ยเขาจะโตเร็ว นี่จะเป็นโซนมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็เป็นโคกหนองนาที่เราทำ ลงมานะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นมะม่วงทั้งหมดนะครับ ก็ ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ ก็ นั่นแหละครับ ลองดูกันเอาเองครับ โซนโน้นนะครับ ก็จะเป็น นาข้าวแล้วก็ที่ของเรานะครับ สวนของเราก็จะเลยต้นไม้ไปโน่นนะครับ ก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราทำหญ้า ลำบากนะครับ โน่นนะครับ เห็นไหมครับ ไกลๆโน่นก็คือ สวนของเรานะครับ ต้นไม้ป่าโน่นนะครับผม เลยลงไปโน่น เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่า เราต้องการที่รักษาธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ไผ่นะครับ ที่ผมนำมาปลูกไว้ ก็น่าจะเป็นกิมซุงหรือซางหม่นเนี่ยแหละครับ ก็ ปลูกไว้นะครับ ก็เริ่มติดผลผลิตแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูตรงโน้นนะครับ ที่เป็นนี่ที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ก็เป็น สวนของเรานะครับ ยาวไปโน่นเลยนะครับผม นี่ก็คือเราก็ต้องทำหญ้ากันนะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ โน่นเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไกลนะครับ ทีนี้เราไปดูตรงนี้กันต่อนะครับ อันนี้เป็นต้น ไม้ไผ่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น นี่เป็นต้น กฐินนรงค์ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ปีกว่าๆ2 ปีเขาก็จะต้นสูงขนาดนี้ อันนี้จะเป็นกล้วยนะครับ ที่เราปลูกไว้ โอ้เพื่อนๆดูหญ้าคาสิครับ เพื่อนๆดู นี่มันรกมากเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็โดนงูกัดเนาะ ผมก็ไปรักษาตัวครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาดูผักหนามกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บผักหนามกันนะครับ เนี่ย ต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ผักหนาม ของเราปีที่แล้วมีคนสั่ง ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทั้งต้นพันธุ์แล้วก็ ทั้งต้นผักหนามนะครับ เพราะว่า หลายท่านนะครับ เป็นโรคเบาหวานท่านก็จะชอบทานนะครับ เราก็จะเก็บไปให้นะครับ แล้วก็ ขายไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่า ตอนนี้เรางดขายก่อนนะครับ งดขายหมายถึงว่าต้นพันธุ์ต้นอะไรนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดขายนะครับ เพราะเราทำไม่ทันจริงๆนะครับ บางท่านสั่งมาเป็นหลายงานนะครับ <laughs> เราก็ ไม่สามารถที่จะทำให้ได้จริงๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสวนผักหนามของเรา ผักหนามนะครับ หลายๆท่านเอาไปปลูกแล้วไม่รอดนะครับ ที่ผักหนามเขา ชอบอยู่นะครับ เขาจะชอบน้ำเย็นๆ แล้วก็น้ำที่เป็นน้ำสนิมหรือน้ำคำนั่นแหละครับ น้ำออกจากดินยิ่งดีเลยนะครับ น้ำบ่อน้ำผุดอย่างเงี้ย เขาก็จะเกิดสวยมากนะครับ เขาก็จะเกิดตามธรรมชาติ เป็นผักที่มีความทนทานนะครับ เกิดได้ แล้วก็การขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับ เขาก็จะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็กำลังสวยนะครับ ในสวนของเรา เอาเป็นว่าดูเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวเราไปส่วนอื่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนป่าเล็กนะครับ ที่เราปลูกไว้เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นต้นยางนานะครับ ที่เราปลูกไว้ ก็จะมีพะยุงยางนาประดู่ต้นสักต้นอะไร นี่เป็นต้นอะไรอ่ะ ต้น พะยุงนะครับ โอ้โห ดูไม่ออกเมื่อกี้ นี่ต้นพะยุงนะครับ ที่เราปลูกไว้ ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ในสวนของเราเรา เริ่มต้นนะครับ จากศูนย์นะครับ ตอนนี้เราก็มี เยอะมากนะครับ พืชพันธุ์ อันนี้จะเป็น ตัวของยางนานะครับ ทั้งเพาะเองทั้งซื้อมาปลูกนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ นี่เราก็ทำ อันนี้เราก็ทำเป็นสวนไว้นะครับ ในโซนหนึ่งนะครับ อันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปลูกเมื่อปีที่แล้วที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้แหละครับที่ผมปลูกไว้นะครับ แล้วก็กำลังโตสูงท่วมหัวแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ ส่วนนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะไป ตรงนี้จะเป็นโซนกล้วยหอมจอมทองของเรานะครับ ก็แต่ว่าทีนี้ว่าปัญหามันคือเอลนิโญเข้านะครับ ปีที่แล้วแล้งมากนะครับ จนทำให้ ต้นไม้ของเราตายไปหลายต้นนะครับ รวมทั้งสวนกล้วยด้วยนะครับ ดูสภาพนะครับ ปีที่แล้วสวยๆนะครับ ปีนี้มา ย่ำแย่เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราบำรุงกันใหม่นะครับ ถัดมาก็จะเป็น สวนนี่ บักเขียบนะครับ แถวบ้านผมเรียกบักเขียบ บักเขียบนี่ก็จะเป็นน้อยหน่านะครับ พันหนังนะครับเขาเรียกพันฝ้ายกับพันหนัง อันนี้เขาเรียกพันหนังก็คือกินแล้วจะอร่อยกว่า นะครับ นี่โอ้โห ก็ เยอะแยะมากมายนะครับ ของกินในสวนเราก็ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็มีโซนของ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นโซนของกล้วยอยู่นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโซนนี่ครับ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ที่เราทำไว้นะครับ ขายพันธุ์เหมือนกันนะครับ แต่ทำไม่ทันนะครับ ก็ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ทำไม่ทันจริงๆนะครับ หลายท่าน ก็ สั่งนะครับ หลายอย่างเข้ามาเราก็ไม่สามารถ ทำได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ดูคลิปกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็สนุกสนานแล้วก็ผ่อนคลายกันไป นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม นี่ครับก็ มาดูสวน ของ หน่อไม้นะครับ เราก็ต้องถางออกนะครับ ถางออกให้มัน สะอาด แล้ว ด้านล่างของต้นนี้ก็ เหลือไว้ไม่กี่ต้นนะครับ แล้วก็ ให้หน่อไม้มันขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นโซน ของหน่อไม้เนาะ นี่ครับผม ก็ทำไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ฝนตกมาหน่อไม้ก็จะเต็มเลย อันนี้เก็บ ไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ ตอนเก็บไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ ก็เพราะว่า ไม่สบายอยู่นะครับ ช่วงนั้นก็ เอาเป็นว่ามาถ่ายตอนที่มัน เป็นสวนแล้วกันนะครับ ก็ให้ดูภาพบรรยากาศ นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ อากาศดีนะครับวันนี้ สบายๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ปีนี้นะครับสับปะรดเราได้รับประทานค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่เราก็ ปลูกไว้ตรงไหนก็ขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นพันธุ์ปัตตาเวียนะครับพันธุ์ปัตตาเวีย ซึ่งเราก็เอามาปลูกไว้ ข้างรั้วหรือว่า ใต้สวนไม้อะไรต่างๆนะครับก็ได้กินตลอดนะครับเยอะมากนะครับเพื่อนๆต้องปลูกนะครับเพื่อนๆต้องปลูกนะครับสับปะรด เอาเป็นว่าพอกลับมามันอาจจะรกนิดนึงนะครับแต่ก็ชื่นใจนะครับว่า อันนี้ พริกเนี่ยแค่ร่วงลงไปนะครับแค่ร่วงลงไปก็เกิดเป็นต้นพริกขึ้นมาให้เรารับประทานนะครับ ขอเพียงแค่มีลูกของเขานะครับมันร่วงลงไปนะครับแล้วเขาก็เกิดขึ้นมาให้เรารับประทานเห็นไหมครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยากเลยนะครับในการทำเกษตร นี่ก็เป็น ปีกล้วยที่เราเก็บค่อนข้างจะเยอะนะครับก็อาหารของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ก็อาจจะพาเพื่อนๆมาชมสวน ได้ไม่ครบนะครับสวนป่าใหญ่สวนอะไรต่างๆหรือว่าสวนพืชพันธุ์ที่เราปลูกเพิ่ม ก็ ยังมีอีกเยอะนะครับแต่ถ้าพาเพื่อนๆมาชมเนี่ยเวลามันจะยาวไปนะครับก็ เอาเป็นว่าให้ดู คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็อาจจะมีรกบ้างเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่อันนี้จะเป็นคลองนะครับ คลองที่เราทำ สวนกล้วยเนี่ยจะค่อนข้างจะเยอะมากนะครับที่เรา ปลูกไว้นะครับ กล้วยก็ เป็นหวีนะครับ เป็นผลออกมาเยอะแยะมากมายนี่ผมก็ทานไม่ทันนะผมต้องตัดไปฝาก คนอื่นๆเขานะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับก็ เพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้า ชมทั้งหมดมันอาจจะเยอะไปนะครับก็เอาเป็นว่า ให้เพื่อนๆดู เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับตัวผมเองนั้นก็ยังยืนยันที่จะทำต่อนะครับทำเกษตรต่อ ถึงแม้ตัวผมจะ เกือบนะครับ ก็หลายครั้งก็ <laughs> เกือบเอาชีวิตไม่รอดไม่ว่าจะเป็น ก็มีทั้งโอ้โหครั้งหนึ่งก็ฟ้าผ่านะครับลงมาใกล้ๆโซนบ้านเรานะครับแล้วก็ โดนงูกัดนะครับรวมทั้งสัตว์มีพิษต่างๆที่กัด เราเข้าไป หลายๆครั้งนะครับแต่เราก็ยังสู้อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราพามาดูหน่อไม้ กิมซุงกับซางหม่นกันนะครับตัวนี้จะเป็น ไม้ไผ่กิมซุงนะครับ ก็จะออกหน่อให้เราแล้วนะครับ ก็จะปลูกไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับ สำหรับขยาย พันธุ์ออกไปนะครับนี่ดูหน่อของเขาสิครับสวยมากนะครับผม ปีที่3ของการทำเกษตรนะครับเริ่มจะให้ผลผลิตเราออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนะครับ ซึ่งเป็นไม้ไผ่ซางหม่นกันนะครับ นี่ครับก็เริ่มติดหน่อแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับซางหม่นของเรา หน่อค่อนข้างจะใหญ่นะครับ สมบูรณ์มากเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เป็นหน่อซางหม่นนะครับ ก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ ก็สำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ทำเกษตรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ